สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้สั้นๆแต่ได้ใจความนะ วันนี้ผมจะพามาดูปัญหาเกี่ยวกับระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ ของรถจักรยานยนต์ Honda Click ครับ คลิกตัวคาบูนะ ปัญหามีอยู่ว่าสตาร์ทมือติดยากมากครับ หรือไม่ติดเลย แต่สตาร์ทเท้าติดง่ายมากครับ ทีเดียวติด พอเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เลี้ยงคันเร่งไว้เนี่ย เครื่องยนต์มันจะค่อยๆ slow แล้วก็ดับ แต่ถ้าเราเลี้ยงคันเร่งไว้ รถมันจะไม่ดับ เราก็ขับขี่ได้ปกติ ย้ำอีกทีนึงนะ สตาร์ทมือติดยาก สตาร์ทเท้าติดง่าย ก็ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วพบเจอปัญหาใกล้เคียงกันก็อยากให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะ เดี๋ยวมาดูต้นเหตุของสาเหตุปัญหาหลักๆเลยที่ผมตรวจพบตรวจเจอจำเป็นต้องรื้อเครื่องยนต์ออกมานะถึงจะสามารถเข้าถึงจุดบอดจุดบกพร่องของเขาได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ เราจะเป็นต้องรื้อเครื่องยนต์ออกมาออกจากตัวถังรถนะฮะเพื่อสะดวกในการทำงานนะ จุดบอดจุดบกพร่องมันอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ฝาสูบของรถจักรยานยนต์เนี่ย4จังหวะเนี่ยมันจะมีด้านวาล์วไอดีด้านวาล์วไอเสีย ปัญหาที่เราตรวจพบของรถคันนี้คือว่า วาล์วไอเสียรั่วนะวาล์วไอเสียรั่ว เราจะรู้ได้ยังไงได้อย่างไรว่าวาล์วไอเสียรั่ว ง่ายๆครับ น้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยน้ำมันเบนซินหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้เนี่ยหยอดไปที่รู เดี๋ยวจะเริ่มเช็คจากวาล์วไอดีก่อนเช็คจากวาล์วไอดีให้ดู ถ้าวาล์วไอดีรั่วครับมันจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเทเข้าไปเนี่ย ซึมออกมาบริเวณนี้ ของไอดีเนี่ยมีซึมนิดนึงซึมนิดนึงนะเห็นไหมฮะไอดีไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งไอเสียกันบ้างสังเกตไหมครับเห็นไหมครับไอเสียนี่ไหลโจกๆเลยฮะเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้รถ Honda Click เนี่ยสตาร์ทมือติดยาก แต่สตาร์ทเท้าติดได้ แล้วก็รอบเดินเบาเนี่ยมันจะ slow ดับเอง ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหานะเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาด ฝาสูบทำความสะอาดใบวาล์วแล้วก็ทำการบดวาล์วใหม่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คว่าวาล์วมันหายรั่วหรือยังจากนั้นเราจะติดตั้งทุกอย่างเข้าที่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้สตาร์ทให้ชมเพราะว่าแต่วันนี้มันรีบครับเลยไม่ได้ถ่ายคลิป ตอนแรกให้เพื่อนๆดู เพียงแค่เอา มาเล่าให้ฟังแบ่งปันประสบการณ์นะว่าใครที่พบเจอปัญหาลักษณะใกล้เคียงกัน ให้อยากให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะ กับปัญหาที่ว่า สตาร์ทมือติดยากหรือไม่ติดเลย แต่สตาร์ทเท้าติดง่าย รอบเดินเบาเบาไหมนะครับพอจะ slow เนี่ยเครื่องมันจะค่อยๆ slow ดับเอง ในรอบเดินเบาเนี่ยเครื่องมันจะค่อยๆ slow ดับเอง เอามาให้ชมเป็นแนวทางนะครับ หากว่าใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดฝาสูบ สักครู่ มาแบบสั้นๆครับคลิปนี้